สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่องขนมนะคะ ขนมหายหน้าหายตาไปนานเลยนะคะคุณผู้ชม ก็ขนมนี้ก็ ป้าพรก็ มัวแต่ไปอยู่ช่องสบายสบายตามใจฉันไม่ได้กลับมาช่องขนมเลยนะคะคุณผู้ชมที่เข้ามาชมช่องขนมนะคะ ก็ฝากช่องสบายสบายตามใจฉันด้วยนะคะ2ช่องนะคะป้าพรมี2ช่อง ก็คุณผู้ชมวันนี้ ป้าพรก็จะ ไปซื้อมาแล้วกันนะเราไปซื้อวุ้นมาคุณผู้ชมเป็นวุ้นเป็ด วุ้นเป็ดถ้าเกิดใครได้ลองชิมแล้วเนี่ย จะรู้ว่ามันมีความอร่อยอยู่นะคะนี่วุ้นเป็ดตามนี้เลยนะคะคุณผู้ชม นี่ตามนี้เลยนะวุ้นเป็ดนี่เลยคราวนี้ป้าพรไปซื้อมาจากซุ้มที่ ร้านที่เขาขายของครูสมทรงอะค่ะป้าพรซื้อมาจากร้านนั้นนะคะแต่คราวนี้ บางที่เนี่ยก็มีบางที่ก็ไม่มีนะวุ้นเป็ดเนี่ยคราวนี้ป้าพรเคยซื้อมากินมันอร่อยนะคุณผู้ชมวุ้นเป็ดนะวุ้นเป็ดกล่องเนี้ยกล่องละ40 บาท นะมันมีทั้งหมดอ่ะมันมีอยู่ประมาณ10 ชิ้นเนี่ยคุณผู้ชมข้างในจะเป็นแบบนี้นะคะคุณผู้ชมเป็นรูปเป็ดเป็ดน้อยน่ารักอย่างเงี้ยค่ะเป็นวุ้นเป็ดนามะพร้าวน้ำหอมนะคะคุณผู้ชมถ้าเกิดใครสายคอวุ้นเนี่ยจะรู้ว่ามันอร่อยนะคะหอมมากนะคะคุณผู้ชม หอมมากเลยหอมมะพร้าวอ่อนหอมไหมคะ โอ้หอมนะคะ <laughs> คราวนี้เสร็จแล้วป้าพรก็ซื้อมาเนี่ย10 บาท40 บาทตกชิ้นละประมาณ4 บาทนะคะคุณผู้ชมชิ้นละประมาณ4 บาทชิ้นหนึ่งก็จะมีหน้าตาประมาณอย่างนี้นะคะเนี่ย นี่คือ1ชิ้นนะคะ1ชิ้นเนี่ยเป็นรูปเป็ดน้อยน่ารักน่ารักอย่างนี้นะคะ ก็คือเป็นวุ้นกะทินะคะวุ้นกะทิมะพร้าวน้ำหอมนะคะ เดี๋ยวคราวนี้นี่มันไม่ได้เต็มเป็นเต็มตัวนะเนี่ยเดี๋ยวจริงๆแล้วมันต้องเป็นเต็มตัวเนอะแต่นี้เขาผ่าครึ่งเพื่อที่ให้กินง่ายๆสะดวกสะดวกนะคะลองเลย อร่อยมาก ตัววุ้นไม่แข็งเกินไปนะคะ ตัววุ้นไม่แข็งเกินไปแล้วก็ อยากกินมั่ง เดี๋ยว อร่อยไหมคะโอ้เยี่ยม คราวนี้เสร็จแล้วก็ มันมีความหอมของมะพร้าวน้ำหอมนะคะแต่ข้างในก็มีชิ้นมะพร้าวบางชิ้นนะจะได้มีชิ้นมะพร้าวปนด้วยมะพร้าวเนื้ออ่อนมะพร้าวอ่อนๆนะคะไม่แข็งนะคะอร่อย คุณผู้ชมอ่ะไปเจอที่ไหนนะคะป้าพรจะไม่อวยแล้วก็ไม่ได้อะไรจากร้านเขาเลยนะแต่ว่าเรามีความว่าเรารู้สึกส่วนตัวว่าเรากินแล้วเราชอบนะคะเรากินแล้วเราชอบเพราะว่าเราชอบกินวุ้นนะถ้าคนไม่ชอบกินวุ้นก็อาจจะเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ป้าพรชอบกินวุ้นอยู่แล้วป้าพรว่ามันอร่อยดีนะไม่แข็งเกินไปกินแล้วอร่อยเพลินแล้วก็ชอบมะพร้าวด้วยไงมะพร้าวน้ำหอมเงี้ยโอ้โหหอมไปเลยถ้าเกิดใครอยากจะลองนะคะอยากจะลองก็ลองซื้อได้นะคะวุ้นเขาชื่อวุ้นเป็ดธนัน วุ้นเป็ดธนันนะคะแต่ป้าพรซื้อมาจากร้านที่เขาขายขนมผู้สมทรงอ่ะ นะนั่นแหละเขาจะมีขายนะคะคุณผู้ชมโอเคนะคะคุณผู้ชมหอมปากหอมคอจากการหายไปนานนะคะก็ เพื่อนที่เข้ามารับชมนะคะก็ฝากกดติดตามนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อนใหม่ที่เข้ามาในช่องขนมเป็นครั้งแรกก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะแล้วก็ฝากอีกช่องหนึ่งของป้าพรก็คือช่องสบายสบายตามใจฉันนะคะ ไปดูได้2ช่องนะจากคนละสไตล์กันเลยนะคะฝากด้วยนะคะคุณผู้ชมก็โอเคนะคะขอบคุณคุณผู้ชมนะคะขอบคุณทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ด้วยเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะอย่าลืมนะคะช่องขนมเอาไว้มาเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้บ๊ายบายแล้วค่ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
อะไรดี